เด้อเจมือ
บอกลากันนะคะแม่ๆต่างคนก็ต่างที่จะต้องไปทำหน้าที่นะคะ เขารักกันก็จริงนะคะแม่ๆแต่เวลาเราทำงานเขารู้นะคะ เขารู้ทุกอย่างนะคะ เวลางานก็คือเวลางาน เวลาเล่นก็คือเวลาเล่นนะคะแม่ๆคิดถึงเพื่อนนะคะ
เดี๋ยวได้เจอกันไหม
เดี๋ยวได้เจอกันอีกนะคะ
เดี๋ยวเจอกันอีก
ขนาดกินหญ้าอยู่นะเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ นี่นะคะ ก่อนที่จะจากลากันช่วงเช้านะคะ ต่างคนต่างที่จะไป on tour ต่อนะคะแม่ๆดูนะคะ จะทำยังไง ชวนกันไปไหนนั่น ชวนวิ่งหนีเข้าป่าบ่นะ นะคะหางชี้ฟ้าเลยนะคะ นะเอาคำหมื่นคำหมื่นไม่มีเสียงนะคะ สงสัยเมื่อคืนพูดคุยกัน พอใจหรือยัง นี่นะคะ กอดหอมกันนะคะ บอกว่า เดี๋ยวค่อยเจอกันอีก ต่างคนก็ต่างไปทำงานหาคะแนนนะคะ เพื่อที่จะมาใช้จ่ายในครอบครัวไปใช้หนี้ใช้สินนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านไปหรือว่ามีโอกาสมีงานแห่คงได้เจอกันอีกนะคะแม่ๆไม่งั้นอีกเดือนกว่าๆแล้วก็ได้เจอกันแล้วนะคะ เพราะว่าก็จะกลับบ้านกันนะคะแม่ๆช่วงประมาณกลางๆเดือนมีนานะคะ นี่นะคะสีนวลกอดแน่นเลยนะคะ คิดถึงคิดถึงนะคะ
จะไปทั่วเหรอเด้อเจมือ
บอกลากันนะคะแม่ๆต่างคนก็ต่างที่จะต้องไปทำหน้าที่นะคะ เขารักกันก็จริงนะคะแม่ๆแต่เวลาเราทำงานเขารู้นะคะ เขารู้ทุกอย่างนะคะ เวลางานก็คือเวลางาน เวลาเล่นก็คือเวลาเล่นนะคะแม่ๆอะไรจะฉลาดเท่าน้องช้างเนาะแม่ๆเขามีความรักความผูกพันนะคะ ความรักของเขาทั้งสองนะคะแม่ๆไม่เคยจางหายไปไหนเลยนะคะ
ไปใส่เข่า
ข้าวนาปังเขานะสีนวลถอยถอย <laughs> ข้างหน้าตรงนี้นะคะแม่ๆเป็นที่เขาทำนาปังนะคะ นี่นะคะ นะคะ ศรีนวลก็จะเดินทางไปต่อที่ไหนกาฬสินธุ์เหรอ นะคะ ศรีนวลก็จะไปที่กาฬสินธุ์นะคะ ส่วนเจ๊อ้วนของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่อุดรก่อนอีก2วันนะคะ วันที่3เราก็จะเดินทางไปที่สารคามนะคะแม่ๆเพราะว่าเรามีงานแห่อยู่ที่สารคามนะคะ
ถอยมาถอยมา
อำเภอบรบือนะคะแม่ๆ รถถอยกลับขึ้นมา
ถอยกลับมาสิพากันไปใส่
จะพากันวิ่งหนีเข้าป่าแม่ๆไม่มีควานด้วยนะคะ
ไม่ยอม ไป
นะคะหันมานี่หันมานี่สีนวลต้องเอาสีนวลนะพี่ควานบุญชู
เจมืออยู่ทั้งคุณ
<laughs> พี่ควานบุญชูต้องไปกอดสีนวลมา <laughs> บ่ย่านดอกบอกได้เป็นอย่างพี่ควานบุญสู้พี่ควานบุญชูก็เป็นควาน <laughs> ไม่กล้าเข้าไป <laughs> พี่ควานบุญชูไม่กล้าเรียกสีนวลนะคะแม่แม่สีนวลน่ะที่ใครเข้าใกล้ได้ก็คือควานหวังแล้วก็ควานโต้งนะคะเพราะว่าเขาเคยเลี้ยงนะคะแม่แม่ ปาขึ้นรถ นะคะ สีนวลได้ยินควานโต้งเรียกไหมอุ้ยรู้ด้วย ถอยมาสีนวลโอ้รู้ด้วยไม่ใช่ควานแต่สามารถเลี้ยงได้นะคะแม่แม่ดูโอ้ <laughs> ไหนจ้าสวยๆยังไงจ้าก่อนวะ บอกแม่แม่ FC หน่อยว่าจะเดินทางต่อแล้ว สวัสดีจ้าสวยๆก่อนว่ะ <laughs> เขารู้เขาจำได้นะคะแม่แม่เขาอะ รู้จักควานโต้งรู้จักควานหวังแต่ว่าควานโจ้ก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะแม่แม่เจ๊สีนะคะ รีบมากเลยสั่งเจ๊สีได้สั่งเชือกเดียวได้2เชือกเนาะแม่แม่ โอ้เร็วขาสั้นๆนะเดินเร็วเนาะ ดูนะคะ ไปไหนนั่น <laughs> นะคะ สีนวลน่ะไม่ยอมจะขึ้นรถน่ะสีนวลจะวิ่งหนีอย่างเดียวเลย สีนวลไม่อยากขึ้นรถนะคะเพราะว่าเขารู้ว่าเขาต้องได้เดินทางต่อนะคะไม่มีใครอยากขึ้นรถเลยสีนวลน่ะให้เดินมาหารถวิ่งหนี เดินหนีนะคะหันหน้าหนีไม่ยอมขึ้นรถตัวเอง จะขึ้นรถคำหมื่นบ่ <laughs> เขาทั้งสองนะคะแม่ๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าเขาก็ พอได้พูดคุยกันแล้วเขาก็จะรู้นะคะแม่ๆว่าเราต่างคนต่างก็ต้องไปทำหน้าที่ของตัวเองอ๋อ เร็วจังเลยขึ้นง่ายจังเลยวันนี้โอ้ยเก่งมากเลยนะคะขึ้นรถขึ้นรถนะคะจะไป <laughs> อ้าวอ้าวอุตส่าห์ชมไม่ได้เลย <laughs> ชมไม่ได้เลย ไปไหนโอ้ย จะไปขึ้นรถสี จะไปขึ้นรถสีควันหวังออกเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่จะขึ้นรถนะจะขโมยต้นกล้วยต้นกล้วยสีนวลนะคะ รถเธอมีต้นกล้วยฉันขโมยหน่อยนะคะ
โอ้นี่ใครจะขึ้น
เอา
ไปหรือเปล่า
<laughs> วุ่นวาย ชุลมุนวุ่นวายเหลือเกินนะคะแม่ๆวันนี้นะคะไม่รู้ว่าจะไปไหนเจ๊สีก็จะพาเดินเข้าป่าอย่างเดียวนะคะแม่ๆ นะคะ
ใครจะขึ้นก่อน เจ๊จะขึ้นหรือเปล่า
คำหมื่นน่ะขึ้นยากมากเลยนะคะแม่ๆนี่นะคะบนรถเจ๊สีก็จะมีต้นกล้วยนะคะ ปาคำหมื่นขึ้นรถ สีนวลไปส่งคำหมื่นขึ้นรถก่อนคำหมื่นไม่ยอมขึ้นรถ ต้องเรียกสีนวลนะคะสั่งคำหมื่นไม่ได้ถ้าเกิดว่ามีสีนวลอยู่นะคะเขาไม่เชื่อฟังเรานะคะเอาต้องสั่งสีนวล <laughs> เอาสีนวลขึ้นรถก่อนนะคะ เอาขึ้นไป <laughs> แม้แต่ควานมาด้วยกันก็ยังกลัวสีนวลเนาะแม่ๆโอ้ยเนาะ <laughs> ยกมือโบกไว้รอเราอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะคะ <laughs>
เจ๊มือ
คำหมื่นจะขึ้นรถคันไหนรถตัวเองอยู่ตรงไหนคำหมื่น ไม่รู้เรื่องเลยว่ารถตัวเองอยู่คันไหนนะคะ โอ้ยนะคะแม่ๆดูบั้นท้ายเต็มหน้าจอกันหมดเลย ใครๆก็ยืนบูลลี่คำหมื่นนะคะแม่ๆว่าเวลาลอดท้องช้างก็ทำยังไงนะคะ แม่ควานอ้อยก็บอกว่าคานไง ไม่มีส่วนไหนที่แบบ จะยุบเลยนะคะอ้วนของเรานะคะแม่ๆ เอาสีนวลขึ้นรถสีนวลขึ้นรถขึ้นรถ เอาขึ้นรถขึ้นรถ
กันนะคะ
โอ้โอ้
ไม่
เดี๋ยวชนรถเดี๋ยวชนรถ
อย่านะเจ๊อย่า
อย่าร้องเดี๋ยวสีนวลตกรถ
เดี๋ยวสีนวลลง
เดี๋ยวสีนวลถอยหลังลงรถนะคะแม่ๆอ้าวสีนวลขึ้นรถแล้วทีนี้ ฉี่ราดอีกแล้ว ไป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  เรียกสีนวลลงมาคืน ลงมาคืนลงมาคืนสีนวล ดูนะคะ อยากขึ้นรถกับเขาแม่ดู อยากขึ้นรถกับเจ๊สีรถโอ้เจ๊สีก็ขยับให้ด้วยนะคะแม่เจ๊สีบอกขึ้นมาดูนะคะ มีชำเลืองมองคำหมื่นด้วยนะคะ ขึ้นมาคำหมื่นขึ้นมานะคะ เจ๊สีบอกขึ้นมาเลยคำหมื่น ปาขึ้นรถเรา ปา คนเก่งคนเก่งของแม่ FC เนาะ คนเก่งขึ้นรถกันเถอะนะคะอ้าวเจ๊สีขึ้นรถแล้ว อ้าวไม่ยอมไป <laughs> ไม่ยอมไป <laughs> แม่ถอยหลัง เราจะอยู่กับใครเจ๊สีเขาขึ้นรถแล้ว ขนาดเจ๊สีขึ้นรถแล้วนะคะ ดูเจ๊สียกขาเจ๊สีอยากลงมา ดู ยกขานะคะปลดโซ่ฉันความหวังฉันอยากลงจากรถนะคะ มีถอยหลังยกขาไว้ด้วยนะคะแม่อยากลงจากรถนะคะ นี่นะคะให้ดูอ้วนของเราขึ้นรถ ป่าขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถจะอยู่กับใครไม่มีใครอยู่ด้วยนะเขาขึ้นรถกันหมด นะคะ นะคะ ชำเลืองมองเจ๊สีก็ยกขาไว้อยากยกขาอยากถอยลงจากรถนะคะ มาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถอ้วน กลัวผีหลอกอยู่เชือกเดียวกลัวผีหลอกขึ้นรถ นี่นะคะวันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคะ สองสาวก็ได้แยกย้ายนะคะแม่ๆ ก็จะออนทัวร์ต่อนะคะ นะคะ หลังจากที่ออกมาจากศรีนวลนะคะแม่ๆยืนกินหญ้าไปด้วยร้องไปด้วยนะคะ คิดถึงเพื่อนนะคะ
เดี๋ยวได้เจอกันไหม
เดี๋ยวได้เจอกันอีกนะคะ
เดี๋ยวเจอกันอีก
ขนาดกินหญ้าอยู่นะเนี่ย ระหว่างที่ยืนรอเราจะเดินเข้าไปในบ้านของคุณพี่วันดีนะคะแม่ๆคุณพี่ท่านได้เตรียมผลไม้ไว้เยอะแยะเลยนะคะ พี่สาวของท่านบอกว่าผลไม้เยอะมากค่ะเหมือนกินไม่หมดหรอก ต้องเข็นขึ้นรถนะคะ ดูนะคะแม่ๆน่าสงสารอ้วนเราจังเลยนะคะ กินหญ้าไปด้วย ยืนร้องคำรามไปด้วยนะคะ เคี้ยวหญ้า
มาแค่พอได้หายคิดถึง
<laughs>
2 วัน
มาอยู่ด้วยกัน2 วันนะคะแม่ๆนอนด้วยกันเนาะที่ใกล้ๆกันอ่ะ 2 คืนนะคะแม่ๆให้หายคิดถึงไม่หายคิดถึงหรอกแม่ๆอย่าร้องอย่าร้อง
2 คืน เดี๋ยวก็ได้เจอกัน เดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้ว
<laughs>
อีกนิดเดียวอีกเดือนกว่าอีกเดือนกว่าก็ได้กลับบ้านแล้ว
อีกเดือนกว่าๆก็จะได้กลับแล้วนะคะช่วงกลางๆเดือนมีนาเราก็จะได้กลับบ้านแล้วไปเจอน้องไปเจอเพื่อนนะคะ ดู
เดี๋ยวก็ได้กลับใจเย็น
<laughs> ฉี่ราดเลย
เดี๋ยวก็ได้กลับเดี๋ยวก็ได้เจอ
<laughs> นะคะแม่
มันต้องกินไปด้วยร้องไปด้วย
ๆกินไปด้วยร้องไปด้วยขนาดมีหญ้าอยู่ในปากนะคะแม่ๆก็ยังร้องไปด้วยนะคะ บรรยากาศของเราก็จะประมาณนี้นะคะแม่ๆในการแยกย้ายกันนะคะเดี๋ยวถ้าได้เจอกันใหม่นะคะก็จะร้องกรี๊ดกราดกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวแม่ๆก็รอรับชมนะคะไม่นานนะคะแม่ๆบรรยากาศวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะน้องไผ่เองก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไผ่เองก็ต้องขอตัวลาคุณพ่อคุณแม่ FC ไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ